คืนนั้นผมขับรถกลับบ้านคนเดียว ใช้เส้นทางด่วนดินแดงประจำ ระหว่างทางฝนตกพรำๆ บรรยากาศมันวังเวงชอบกล ไฟถนนก็ติดติดดับดับๆ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คิดแค่ว่าอยากถึงบ้านไวๆ พอขับมาถึงช่วงโค้งที่ว่ากันว่าเฮี้ยน ผมรู้สึกเหมือนมีคนนั่งอยู่เบาะหลัง ตอนแรกคิดว่าคิดไปเอง แต่พอเหลือบมองกระจกหลัง เห็นเงาตะคุ่มคุ่มๆผมนี่ขนลุกซู่เลยครับ ผมพยายามตั้งสติ เปิดเพลงฟังกลบเกลื่อนความกลัว แต่เสียงเพลงมันก็เหมือนจะเบาลงๆ เหมือนมีอะไรมากดไว้ ผมเลยตัดสินใจเหยียบให้มิด หวังจะหนีให้พ้น ทันใดนั้นเอง ผมก็ได้ยินเสียงกระซิบข้างหู ไปไหน เสียงเย็นเยือกจนผมแทบควบคุมรถไม่อยู่ ผมเบรกรถแทบไม่ทัน โชคดีที่ไม่ชนอะไร ผมรีบหันไปมองเบาะหลัง ไม่มีอะไร ผมใจเต้นรัว รีบสตาร์ทรถแล้วขับออกมาแทบจะทันที พอถึงบ้าน ผมแทบจะทรุด ผมเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟัง มันบอกว่าไอ้โค้งนั้นแหละ ผีเยอะ มันเคยเจอเหมือนกัน แต่เป็นเสียงคนร้องไห้ ตั้งแต่วันนั้นมา ผมไม่กล้าขับรถผ่านทางด่วนดินแดงตอนกลางคืนอีกเลย ถ้าเลี่ยงได้ ผมก็เลี่ยงตลอด เพราะผมรู้ว่าสิ่งที่ผมเจอไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ ถ้าคุณยังไม่หายขนลุก อย่าลืมกดติดตามขนลุกไทยแลนด์ แล้วพบกันใหม่ในความมืดตอนหน้า